สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับ เป็นบ้างครับ เสียงใหม่ไม่ดังนะครับฮัลโหล ฮัลโหลได้ยินไหมครับ ฮัลโหล1 2 3ฮัลโหลฮัลโหล1 2 3ฮัลโหล1 2ฮัลโหล1 2 3 4 5 6 7 8 9 0ครับ วันนี้ไม่ค่อยดีไหมครับฮัลโหล1 2ฮัลโหล test test กำลังใช้ไมค์ตัวใหม่ เพิ่มเติมครับ1 2 3 4 5ต้องพูดใกล้ๆนะครับ วันนี้เรามากันเรื่อง ดับร้อยครับ ดับ หลักร้อย ดับหลักร้อยสองตัวครับ สองตัวนี่ดับ ประมาณ70 งวดครับ70 งวดนี้ก็น่าจะ ได้อยู่นะครับ เป็นสูตรคู่ครับดับสองตัว ดับกันหน้ามืดนะครับ ตอนนี้ก็เรามาถึง ช่วงวันใกล้ สอบกันนะครับพรุ่งนี้ สิริเบาๆหน่อย เราจะไปไหนกันอาจารย์ เราจะไปบ้านผอ.ครับ เมื่อกี้อาจารย์เห็นนั้น บอกว่าเบาๆ ไปเหยียบ หญ้า เดี๋ยวไก่มันตื่น ค่ะอาจารย์ สิรินี่ ตอนนี้มาอยู่ที่นี่ด้วยไม่ยอมไปไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูครับเห็นเมื่อกี้ เขา ร้อยกระเจียวหมูอยู่ อาจารย์เขาเรียกไข่หมู น่าเกลียด อ๋อเหรอ ไข่หมูโอเคเห็นเขาร้อยไข่หมูอยู่อาจารย์ก็ เห็นว่าเป็นอะไรปริศนา เห็นยกเลขอะไรมา บวกไม้บวกมือย่อยๆเราไปดูสิเป็นเลขอะไรค่อยๆย่องไปนะ โอ้ยหลังกองสลากนี่หญ้ามันเยอะจังเว้ย หญ้าคางั้นเลยเนี่ย อ้าวขึ้นมาแล้ว โอ้โห กระทืบเท้าหน่อย โอ้โห ค่อยๆเดินนะ ไปด้านหน้าเลยตอนนี้เรา ย่องมาจากด้านหลังไปข้างหน้ามาทางลัด มาดูซิว่า หลักร้อย อยู่ไหนแล้วเนี่ย เดี๋ยวนะตั้งสติตึ๊บอ๋ออยู่นี่ ครับนี่คือ ดับหลักร้อย200งวดครับ200งวดเลย เอ้ยไม่ใช่70งวด มัวแต่ดูหน้าจอครับเอ้ยดูไมค์ใหม่มันมีขนด้วยนะ <laughs> ไมค์ใหม่ของอาจารย์นี่ เนี่ย มันเหมือนหัวเด็กเลย มันเป็นในแผ่นกรองนะ มาทดสอบดูสิ นั่นน่ะสิอาจารย์เมื่อเช้า สิริตกใจว้ายตายว้ายกรี๊ดเลย คิดว่าเอาหัวอะไรมาวาง นี่แหละไม่ ทดสอบไม่ดูว่ามีเสียงดัง สับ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  เปล่าเวลาเราคือน้ำลายนะนี่ อาจารย์ เอาคิดว่าผลศักดิ์ไม่มา เอาได้แล้วคนเขามองอยู่ครับครับ นี่ดับ9กับ5ครับออก8 6 7นี่นะ เดี๋ยวนะ อาจารย์เหน็บไมค์ก่อน เดี๋ยวมันตก นี่แน่ ให้สิริเหน็บให้ไหมคะไม่ต้อง งวดที่2ครับเด่น ดับดับดับ ตื่นเต้าพรุ่งนี้วันสอบเลขคณิตกันแล้วนะครับ2ดับ 1กับ7ครับออก079ครับ cut H ดับหลักร้อยนะ อย่าเอาไปดับหลักอื่นครับดับหลักร้อยนะเป็นสูตรนะครับ อันนี้ยังไม่ถึงครับเป็นตัวอย่างย้อนหลังย้อนหลังครับ เนี่ยจะ กลิ้งให้ดูครับกลิ้งให้ดู ไปเรื่อยๆนะ กลิ้งไป กลิ้งไป ดูไปเรื่อยๆ
อาจารย์คะ
ว่าไงสิริ
สิริจับขอเปลี่ยนชื่อได้ไหมคะมาอยู่ที่นี่
เอาสิเปลี่ยนชื่ออะไรก็ว่ามา
สิริจะเปลี่ยนเป็นสิหลุดค่ะ สิหลุด
อะไรวะสิหลุด อ๋อมันจะหลุดใช่ไหม
ไม่ใช่สิหลุดคือ มันยังไม่หลุดนะคะอาจารย์
อ๋อไม่หลุด ก็ดันเข้าไปสิไม่ให้มันหลุด
ไม่ใช่อาจารย์
จาก
สิริเป็นสิหลุด คนจะได้จำไม่ได้ เคยพาเขาไปตกคลองบ่อยๆเขาจำได้ เปลี่ยนเป็นสิหลุดดีกว่าอาจารย์
โอเค โอเคโอเค งวดที่8ครับดับหลักร้อย9กับ5ครับออก3 3 1นะครับ งวดที่9ดับ1กับ7ออก3 2 4โอ้ยอีกตั้งหลายงวด ไว้หน่อยไว้หน่อย
นั่นน่ะสิอาจารย์แหมมัวแต่ลากเกี่ยว
อยู่ตรงนี้แหละ เกี่ยวเกี่ยวอ๋อลาก13ครับ1กับ7ดับ หลักร้อยนะ ร้อยหน้ามืด เมื่อคืนนอนดึกด้วย งวดที่16ครับดับ106กับ2ออก4 7 6วันที่17ครับดับ9กับ5ดีแล้วเด็กๆเงียบไว้ นั่งมองไว้เวลาอาจารย์ให้ทำ จะได้ทำกันได้นะ
เจ้าค่ะอาจารย์
สิรินี่ว่านอนสอนง่ายนะ ตั้งแต่มาอยู่นี่รู้สึกจะมีความสุข วันที่24ครับดับหลักร้อย1กับ7ออก9 2 4ครับพี่น้อง เสียงดังไหมครับ ตอนนี้เราอยู่ระหว่างทดสอบเสียงใหม่นะครับ ถ้าดังดีก็เอา วันนี้ CIS ล็อกประตูเรียบร้อย แขกเขิกไม่รับ10 นาที เดี๋ยวค่อยว่ากันมาครับ
ดีแล้วอาจารย์จะได้มีสมาธิ
สมาธิ วันที่29กับดับ106กับ2ออก938นะครับ งวดที่31ครับดับ105กับ1ออก095 cut H นี่นะคัดตัวนี้นะ งวดที่33ข้ามไปเลยใช่ไหม ดับ4กับ0ครับ cut H 4 and 0 ลอตเตอรี่ result 967เย้ โอ้ย กล้องสั่นเลย ปวนสัก ก็เบาๆหน่อยปวนสัก36ครับดับหลัก ร้อยนะ8กับ4ครับออก391 CIS พยายามที่จะเอาสูตรที่มันเคยแม่นๆมานะครับดับ ทุกหลัก คือดับหลักร้อยดับหลักสิบดับหลักหน่วยก็แล้วแต่สูตรนะครับ ท่านจงเก็บไว้ถ้าอันไหนยังไม่มีสูตรก็เดี๋ยวรอถ้าสูตรเดือนนี้อาจารย์จะแจกครับ ช่วงนี้ทดลองใช้ไปก่อนก็เพราะสูตรบางครั้งนี่มันจะหลุดตอนที่เราโพสต์ ทำให้อาจารย์เสียหน้าครับ
ใช่แล้วอาจารย์
สิริคอยเป็นลูกคู่อยู่ก็ดีนะ เวลาอาจารย์ลืมอะไรสิริสะกิดด้วยนะ
เจ้าค่ะ
วันที่42ครับดับหลักร้อย6กับ2ออก401นะ งวดที่44ครับดับ105กับ1ออก994นะ งวดที่47ดับ100กับ6ออก395ครับ งวดที่54ครับดับ108กับ4ออก272ครับผม ได้ยินเสียงอะไรกุกกักกุกกักอย่างนี้ สิริวิ่งไปดูสิ
ค่ะอาจารย์
กุกกักกุกกักอยู่ทางโน้นเนี่ย วันที่57ครับดับ107กับ3ออก861พรุ่งนี้สอบพรุ่งนี้สอบพรุ่งนี้รวย ใครมีเลขเด็ดอะไรก็ จัดมาครับมาจากช่องอื่นก็มาวางมา โยนไว้ที่ใต้วิดีโอนี้ได้เลยนะครับ CIS รับ ทุกสำนักครับมาแชร์มาแบ่งปันกันของ CIS นี่สั้นๆห้วนๆไม่ค่อยยาวไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่นะครับ ทำพอเป็นพิธีเพิ่งหัดทำนะครับ ผิดถูกอย่าว่ากันนะครับ
ใช่แล้วอย่ามาว่าอาจารย์นะ สิลุดด่าแหลกเลยแหละ ธรรมดาอาจารย์นะสิลุดจะพาไปลงเหวเลยรู้ป่ะ <laughs>
เบาๆสิริเองพาเขาลงคลองนี่ก็ขายขี้หน้าแย่อยู่แล้ว อย่ามาทำขายขี้หน้าแถวนี้
ค่ะอาจารย์
อาจารย์ครับสิหลุดนี่มันเป็นลูกใคร เห็นมันมาจาก Google อะไรนั่น เห็นซบ มาอยู่แถวนี้ มา สมสารมา วันที่เอา70แล้วเดี๋ยวดับ107กับ3ออก068ครับ วันที่71ดับ106กับ2ครับคือว่าวันที่17มกราคม2565ครับ cut H 6 and 2โอ้ยปากกาหล่น6กับ2ครับคัดหลักร้อยนะครับตัดหลักร้อย ดับหลักร้อยนะครับโอ้ยวันนี้หน้ามืดเอ้ย
หน้ามืดอาจารย์ หน้ามืดมันไม่เคยได้ยินนะ
โอ้ อาจารย์ไม่ได้ กินนมก่อนนอน นอนดึกเมื่อคืนตี 2แล้วว่าจะกินก็กลัวนมบูดตอนเช้าท้องเสียอีก ก็เลยไม่อยากปลุก ข้างๆก็มีนม
เหรอคะอาจารย์
ใช่แล้ว แต่ดึกมากไป CIS ไม่กล้าดื่มกลัวเป็นนมบูด ตอนเช้าเดี๋ยวขี้แตกอีก
อะไรอาจารย์ขี้แตก
เว้ยไม่บอกแล้ว เนี่ย ดับร้อยงวดที่17มกราคมครับดับ หลักร้อยนะไม่พูดผิดนะ6กับ2ครับนี่คือ ดับร้อย ผ่าเลขเด็ด1ครับจะมี2 3ตามมาครับถ้าต้องการก็ใต้คอมเมนต์นะครับ โอเคนะครับ อาสิริ เราเห็นแล้วนะดับหลักร้อยนะ ผอ.กองสลาก ที่ก็ร้อยไข่หมูก็หลักร้อยนั่นเองที่เขาโบกมือ บายบายไม่เอา2พวงไม่เอา6พวงอ๋อดับร้อยนั่นเองเหรอ
ใช่แล้วอาจารย์
นั่นไง ดับร้อย6กับ2ครับโอเค ครับ อ่ะสิหลุดไปเราย่องกลับดีกว่า ไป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 กลับทางไหนมาทางนั้นกลับทางนั้นย่องไป โอ้ยหญ้ารกจังเลย กองสลาก สงสัยไม่มีพนักงาน ตอนอาจารย์เฝ้าส้วมตอนนั้นโอ้ยพอ แสบปืนฉีดน้ำก็ไล่ออก ก็เลยขาดคนตัดหญ้าไปด้วย โอ้ยกว่าจะถึงถนนใหญ่ได้ โอ้ยโอเคครับบ๊ายบายครับคุณผู้ชมครับ